สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวเอื้อและเจ้คำ แต่ว่าอยู่ในซ่องเจ้คำพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เฮาก็เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวแล้วก็พากันเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง อ้าว เจ้คำเอิ้นเก็บเห็ดเลยพี่น้อง มาติดตามชมกันว่าเจ้คำสิได้หลายบ่พี่น้องมื้อนี้ มาแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พบมาพ้อกับช่องเจ้คำเลย มึงเนี่ย นี่ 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 เหลืออยู่สี่จุ่มห้าจุ่ม มาจอบเบิ่งหม่องเก่า
มาจอบเบิ่ง เออ
โอ้ย
นี่พี่น้อง เห็นบ่ กำลังแบบจุ่มๆ เนาะ นี่แหละ เขาเก็บในโรงงานนะแบบนี้แหละ นี่นะโรงงานนะ จุ่มแบบนี้แหละ
แม่นเบิด แต่ทางนั้นทางนั้นน่ะน้ำลามไปนะ
นี่พี่น้อง ความน้อย
ความน้อยส่ำนมแมวนี่
บัดหมากหม่องผัดใหญ่ใหญ่ได้
แม่น นี่นะ
งามเลยพี่น้อง
เฮ้ย ยังอีกอันนึง
เอาเก็บมา นี่พอดีกุบแก้ว
ว่านี่ มันหลายหมู่นี่ โอ้ย เก็บประมาณเป็นตาไปแล้ว
เออ เก็บไปเก็บหลายคนเนาะ
เก็บสามคนเลย บ่มีโอกาสถ่ายเมื่อวานนี้
มาหลายคนก็สิจังสั่นแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเขี่ยมันกันเด้อ เก็บไปเบิดแล้ว เอ้า อิหยังเสียอันนี้ โอ้ย อิหยังมาขวดอันนี้นะฮะ ฮูอิหยังอันนี้มาเฮ็ดมันมุ่นนี่ ใช่แล้วคันฮูกระปู เห็ดก็เลยมุ่นพี่น้อง ใช่ ดอกบานบ่
เห็นบ่นาง แม่นเบิดเลยทางนั้นนะ ทางนี้มันจะจุ่ม
เขี่ยเบิ่งกัน พี่น้อง หม่องซุเพิ่นเก็บจนแปนเบิดเมื่อวานนี่ พี่ ลามมาทางพี่ พี่ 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 ตามหัวไปเลยพี่น้องเอ้ย แบบ เอาแบบบ่เหลือนะสิแม่น <laughs> พี่ ทางพี่ก็ลามมาเพิ่นว่า
ลามพี่ก็ลาม เห็นแต่อยู่พี่
เอ้า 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 มันแม่นบ่ แม่นอยู่บ่อันนี้ ป๊าด คือสิมาออกอยู่ในโกนแท้เฮ้อ สิบ่มีงูซกข่อยบ่เนาะ นี่พี่น้อง <laughs> อยู่ในโกนก็มีดอกหนึ่ง
ลามแค่นี้เหรอคะ
เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก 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 โพดโพหมากโมหมากแตงพี่น้อง มา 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 มา
ขี่รถมาแล้วก็พ้อ
ขี่รถมากับพ้อ บ่ว่า บ่ว่าเหลียวเห็น เอ้า อย่าคือตีนเห็ดปวกว่าซ่านพี่น้อง อันทางในพุ่นบ่ มา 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 เก็บ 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 เก็บนำกันพี่น้อง เดี๋ยวอันบ่าวเอื้อสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่ามันลามฮอดไส อันทางพุ่นเก็บ ทางพี่สิถ่ายให้เบิ่งเด้อ โอ้ พี่น้อง ป้องปาย มันหมาน มันหมานมื้อนี้ โอ้ย พอดี อันนี้เนาะ โอ้ย เน่านำก็มีแหละพี่น้อง เป็นตาเสียดาย อ้าว
เหลือส่ำนี้
พี่น้อง เก็บเห็ดปวกกับเจ๊คำเด้อมื้อนี้
มาเลย มาเลย เก็บแบบง่ายๆเลย แบบบ่ต้องเอาเหง้าเอาหยังมัน ปาดเอา ปาดเอาโลด เบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย บาดนี้
แม่นเหยียบหมุ่นเบิดแล้วบ่จ๊ะ
บ้า
ข้างใน
นี่นี่นี่ มาเปิดเบิ่งนี่ นี่เห็นบ่นี่ นี่
โอ้โห นี่จ้ะ
มดแดงพะนะ
อุ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดนี่
มาเด้อขวัญเอ้ย บ่ <laughs> เก็บเห็ดได้บัดนี้พี่น้อง เมื่อกี้นี่เลี้ยวเบิ่ง เอ้า คือตีนเห็ดปวกว่าซั่น ขี่รถกายมาเมื่อกี้นี่ เออ เออ มดแดงกัด นี่เด้ทางพี้เจ๊ พี้ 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 ทางพี้ นี่ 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 เออ เออ มดแดง
มันก็ต้องออกแคมทางเลยเนาะ
มันบ่ออกไกลทาง เออ มดแดง มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 เก็บเห็ด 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 เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วบ่ทางนั้น
นี่ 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 ดอกนี่
มันเน่า นี่ นี่ มึงเนี่ยมันเน่านี่ มันเน่าถิ่มเบิดนี่ นี่หัวโพนนี่ เขี่ยมึงดู ปาด อิหยังคือดอกใหญ่แท้อันนั้นนะ หึ
อุ้ย นี่น้ำมันเชี่ยแห้งแล้ว
บ่ เอามาเบิ่งดูคือดอกใหญ่แท้อันนั้นนะ ปาด พี่น้องเบิ่งเนี่ยผู้
คือหน่อยแท้
จังว่า มันเน่าเบิดมึงเนี่ยพี่น้อง นี่
เน่าก็บ่ได้หลายนี่
เก่าได้มันเน่านี่ดิ ทางนี้ก็เน่านี่ พี่ บ่สามแล้วพี่ หนึ่ง สอง สาม ผู้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดดอก ไปหาก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง บ่ได้หลายดอก
คือว่า
แต่ว่าเลี้ยวเข้าไปแล้วแบบตีนขาวขยาอยู่นั่นเด้
ขาวขยาอยู่ก็เลยคิดว่าสิหลาย บ่ได้ ได้น้อยเดียวพี่น้อง
ใช้อันกระตาบ่น้ำเด้ซะ
บ่น้ำเด้ซะ
ผู้ ใช้มาเบิ่งเด้อของเจ้า <laughs> ตียุ่มหน่อยหนึ่งพี่น้อง อันนี้ดอกกะลูนางอวดเลยนี่ เอามาแช่น้ำไว้ มันยามกลางคืนน่ะมันออกหอมหอม
พอได้เห็นหมู่ใหญ่
งาม พอดีงาม พอดีงามพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง เบิ่งแน่ขี่รถบ่ได้ อันไปหาเห็ดกะพากันขี่รถขี่ลาง
เห็ดมันบ่ได้ออกนำป่าแล้วมันออกนำแคม
ข้างทางเลยพี่น้อง อันนี้สิเป็นเส้นทางมานี่ นี่เห็ดอยู่ในนี่ เดี๋ยวเมื่อกี้นี่เห็นแต่ตีนกักซากอยู่ ไปแล้วพี่น้อง พี่น้อง ได้สองดอกพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่ดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่ง เบื่อเก็บซะดอก คือดอกน้อยแท้ จักว่าเฮาก็จุ่มบ่จังเฮ้อ
เดี๋ยวนี้เฮาก็จุ่มเลย นี่ นี่ นี่
ใช่ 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 นี่ จนบ่เห็นความดำนะ นี่ เคลียร์ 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 เคลียร์
เท่านี้เหรอ
เท่านี้เหรอ สิน้อยแท้
ให้พอมีแฮง
ให้พอมีแฮงบ่คุณพ่อคุณแม่เอ๋ย พอมีแฮง พอได้ย่างเข้ามาหน่อยนึง เป็นหยังจังว่าคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าอันหม่องนี้เนี่ย อันสิเป็นอันหม่องอันเผาพ่อกับแม่บ่าวเอื้อเนาะพี่น้อง แต่ก็เผาหม่องเดียว อ้าว ทางนี้เก็บเห็ดกับบ่เอิ้นพี่น้อง
นี่นะ เบิ่งแน่นี่นะ มันเน่าไปเลยนี่
ตายแหละ
ดอกน้อยดอกนึงเน่าไปแล้ว
ให้หลายๆ นี่เด้อ คือได้น้อยแท้ ไปเคลียร์ ไปเคลียร์ เคลียร์ ลืดพืดอยู่ในนี่นะแม่ อ้าง ประสาทแตกอีหลีมื้อนี้ <laughs> ประสาทแตกอีหลีมื้อนี้ มากับเจ้คำ เข้าป่าช้าพี่น้อง เข้าก็บ่ได้เข้าเลิกดอก ย้าน อันเข้าไปส่องเบิ่งอันเฉพาะอันหม่องอันคุ้มอันพ่อกับแม่หั้นเด้พี่น้อง หม่องเผาพ่อกับแม่ ก็เห็นเห็ดน่ะก็เห็นให้อีหลีพี่น้อง
สามดอก
หากแต่ว่าได้สามสี่ดอกแล้วนอกนั้นก็เน่าไป โอ้ย พอส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
โรยลา
โรยลาไปแล้วก็ตอนนี้ก็สิไปหารถหารางเลย สิออกไปหาอันคุณยาย อยู่นาน้องสาวแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้มันคือเห็ดอะไร
เห็ดผีเบื่อ เห็ดผีเบื่อและเห็ดคนเบื่อนั่นเองพี่น้องเอ๋ย ไปพี่น้อง อันยังสีขาวๆ แม่นบ่ บ่แม่นซ้ำ ไปเอารถเอารางก่อนพี่น้องเอ้ย ขี่รถมาหาเห็ดพะนะ บ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดดอกพี่น้องเอ้ย แบบว่าอันสิออกมาหาหลานสาวแน่ สิออกมาเอาอันไม้อันไปตีข้าวตีหยังหั้นเด้พี่น้อง ไปพาดข้าวหั้นเด้ กะสิพากันเลาะเบิ่งจักหน้อยหนึ่ง อัน เพราะว่าอันทางนี้เนี่ย อันเคยเก็บก็เลยพากันมาหั้นเด้ รถอยู่พี้พี่น้อง เห็นบอกเขาแป๊บเดียวก็ลงเลย <laughs> โอ้ย ดีแล้วบ่ขึ้นไปทางเทิงพุ้น เออ ป่าช้านะครับ ทางนี้นะป่าช้านะครับเด้อ แต่ก็เห็ดได้ก็ออกเด้อพี่น้องเอ้ย อันย้าน ทางนี้ก็สิเป็นอันหม่องจูดพ่อกับแม่แหละพี่น้องเอ้ย สิไปเถียงนายายสองยายพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิอยู่เฮือนหรือบ่ อยู่เถียงหรือบ่ ไป พี่น้อง ออกมาหาเถียงไฮ่เถียงนาอันยายแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นธาตุอันพ่อกับแม่บ่าวเอื้อพี่น้อง แต่ก็สิเฮ็ดไว้ดีนิดนึง ก่อพงก่อไผ่เฮา ที่สมัยปู่ย่าตายายอันปลูกไว้เนาะพี่น้อง
นี่ก็ยาย นี่ก็น้อง
อันนี้ก็ยาย นี่น้องแม่เลยพี่น้อง
สบายดีกล้องนะยาย
สบายดี
เออ สบายดี
เอาเลยนะนี่น้อง
เออ แถวก็บ่มี
น้องคุณแม่
น้องคุณแม่เลยพี่น้องนี่นะ
จอยให้ก็ยัง
จอยเพิ่นนั่น
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งน่ะป่วยอยู่
ผู้หนึ่งน่ะป่วยอยู่อันอยู่บ้านบ่ เออ เพิ่น
ยาแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยวนี้ปล่อยให้ไปเองเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยให้ไปเอง
เออ จนติดหัวฉินกู อุ้ย คันว่าพื้นมาแล้วกูเมื่อยกูนี่
<laughs>
โอ้ย จะเฮ็ดแนวใด
ไปหาหน่อไม้พู้นยาย ไป มาหาหน่อไม้อันไผบ้านพี่น้อง เอามาใส่อันปลาแดกบ่ให้มันมีหนอนเด้พี่น้อง แม่น มีสูตร มีสูตร พู้นบ่าวน้ำเพิ่นนี่เกาะไว้ไว้ <laughs> แหนงหน่อไม้ไผบ้านพี่น้อง นักเลงหน่อไม้เด้นี่ น้องแม่เพิ่นก็อยู่กับลูกชายเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่มีผัวดอก เพิ่นก็อยู่กับลูกกับหลานไปซั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ยายผู้อยู่บ้านก็บ่มีผัว แล้วก็อยู่ไปกับลูกกับหลานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากแหน่จักหน่อย เห็นอยู่บ่หน่อไม้เนี่ย
หมดแล้ว
มันบ่มีไม้หันตอนี่
ใส่
แต่อันใหญ่ๆ นี่
อยู่เทิงนะ
บ่เอา
บ่เอา เอาแหนงน้อยธรรมดานี่ก็พอ
เอามาใส่ปลาดุกปลาแดกซื่อๆ ดอก
มาใส่ปลาแดกซื่อๆ บ่ได้เอามาแกง
ยังคือกูได้ยินข่าวว่ามึงน่ะได้
มื้อเช้าก็ได้ สิบอกให้ เออ อันนี้ดิ นี่นี่แหนงน้อยพี่น้อง
เทิงคุณบ่เอานะ
โอ้ ไปหาทางห้วยแดงพุ้นเด้ อันนี้หางเป็ดหางไก่บ่ นี่ใส เออ เป็ดไก่มันมาไข่ใส่ เป็ดหรือไก่ เป็ด เอา ไก่ อ่ะ ตกลงจังไดนี่คุณยาย
ไก่
ไก่มาไข่ใส่ อันนั้นไปเก็บมาแต่ไสนั่นน่ะ
เก็บมาแต่ขี้ดิน
โอ้ย เก็บมาแต่นี้
บ่ นี่ นี่เก็บในนี่
อ้าว บ่แม่นไข่งูบ่ <laughs> อันนี้สิเป็นนาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะพี่น้อง ผู้ ท่งไฮ่ท่งนากะอยู่ทางพุ้นสิเป็นท่งอัน สิเป็นหนองบัวที่บ่าวเอื้อมาเอาแต่ก่อนที่อันถ่ายลงนะพี่น้อง เอ้ย มะขามพิลึกพี่น้อง โอ้ กกมะขาม เถียงนาเพิ่นก็สิอยู่ทางพี้พี่น้อง
ไปเอามะขามเตี้ย
เพิ่นสิอยู่ไฮ่อยู่นาตลอดเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้อันเข้าบ้าน อยู่ทางพี้แหละ เอาผู้ใดสักไม้คันเท้าอยู่หั่นซะ
โอ้ย บ่ได้สักไม้คันเท้า มันปวดเข่า
เสียงห่านพี่น้อง เสียงเป็ด เสียงห่าน เสียงไก่ เสียงกา เอาเข้าทางใดนี่นะ เฮ้อ เข้าทางใด อ้าว คือบ่บอกกัน มึงเนี่ยเพิ่นตากข้าวไว้พี่น้อง อันนี้ข้าวมันบ่แห้งก็เอาออกมาตากพี่น้องเอ้ย ฝนตกฮำแม่นบ่นี่ นั่นแหละ บ่เบิ่งฟ้าเบิ่งฝน
จุค่อยนะจู จุค่อยนะจ๊ะ
เถียงนาเพิ่นพี่น้อง เอาเถียง เอาเถียงคือมีปูนบัดนี้เหรอ บ่ได้สังเกตแต่เหิงน่ะ มาเฮ็ดเฮือนอยู่นาบ่ โอ้ มันอยู่นาเลยก็ดีเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าด เจ้าเสาไม้แดงพุ้นนะ
ส้ม
เอามาคือเฮาข่อยบัดนี้ โอ้ เถียงไฮ่เถียงนา ป๊าดโธ่ มะขาม
มาเก็บ มีแต่ขี้หมูขี้ไก่
โอ้ มะขามอยู่หน้าเถียงพี่น้อง เก็บ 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 เก็บ
มาแต่หาเห็ดปวก
เป็นสิได้อยู่ไส
บ่าวน้ำกับอันเจ้คำสิพากันมาตัดเกาะไผ่พี่น้อง เอาไปเฮ็ดไม้พาดข้าว อันย่านมันป่นนั่นเด้ อัน
อันนี้บ่ได้บ่
อ่อนโพด
มันอ่อนโพด
ใบพัดข้าวนั่นนี่ ตัวมันแดง
มันแดงๆ นี่ โอ้ย อันนี้ยังอ่อนไป
พี่น้อง มาฮอดนี่บ่าวเอื้อบ่าวน้ำเจ้คำก็สิเก็บภาพบรรยากาศอยู่เถียงไฮ่เถียงนา อันคุณยายเรียนไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี เออ สบายดีพี่น้อง มื้อเดียว
ไปเอาผ้าเจ้ามีมันนะ มันบ่เข้า